สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ เล่นไปเรื่อยนะทุกคน วันนี้เราไม่มีอะไรมากครับ เราจะพามาดูทีมนะ พามาดูทีม ก็นะ 4222 นะทุกคน นักเตะผมก็จะประมาณนี้นะ บ่ต้องถามชื่อเด้อ บ่ฮู้จัก ฮู้จักอยู่ แต่ว่าฮู้จักบ่หลาย ก็จะมีประมาณนี้เลย ตามที่ทุกคนเห็นเลย โอ้ย ยิ้มหล่อเว้ย ดูดิ อ้ายก็หล่อเนาะ บ่ธรรมดา เฮ้ย จำได้บ่ที่ว่าเฮาสิมาซื้อเอ็นเคเทีย ตอนนี้ได้แล้วทุกคน จับอันแพ็ค 3,000 แหม 3,000 เพชรอะ ตอนนี้ได้แล้วนะ เอ็นเคเทีย เนี่ย เอ็นเคเทีย ที่ว่าเราจะไปซื้ออะ บ่ต้องซื้อยากแล้ว ได้แล้ว จับได้พอดีเลย แล้วก็เราจะเอาไปเล่นดูนะ แผนก็แผนนี้เลย 4222 นะทุกคน 4222 เป็นกลางรับ 2 กลางรุก 2 แล้วก็หน้า 2 นะ แต่ว่าเราต้องไปอัพก่อน ตอนนี้เราไม่มีอะไรที่จะมาเพิ่มแรงค์ก่อนนะ แล้วก็ไปอัพก่อน อัพให้มันถึงเลเวล 5 เลยมั้งนี่ มันก็อยู่แค่ส่ำนี้นะ เราจะอัพถึงเลเวล 5 เลย สแตทดี สแตทดีนะอยู่นะทุกคนนะ เราจะไปลองเล่นดูว่ามันจะโอเคไหม ดีวะ ดีครับ เพราะว่าตอนนั้นมันไม่ได้อัดคลิปไง มันก็เลยไม่รู้ว่ามันได้ตัวนี้มา เราก็จะไปเล่นดูนะทุกคน เดี๋ยวเราจะอันนี้ก่อน ประตูอิหยังมาอยู่ทางหน้าพี่ โอ้ ตายแล้ว อุ้ย ตายแล้ว รอแล้วบัดนี้ ไป เราจะไปเล่นดู แผนนี้เลย 4222 นักเตะก็ตามนี้เลยนะ บ่ต้องถามชื่อเด้อ บ่ฮู้ เพราะว่าเล่นเป็นซื่อๆ เล่นเป็นแต่บ่ฮู้จักชื่อ ลงแรงค์บ่วะ อ่ะ เราจะไปลงแรงค์ดู เราจะไปลงแรงค์ดู แพ้อีกซะกูนี่ แพ้ก็มันแพ้หน่อยๆ นี่ แพ้ทีละสองลูก ทีละสามลูก โอ้ มันลานจอดรถปะนี่
¿Qué tal? ¿Cómo están? Un placer de nuevo compartir con todos ustedes. ¿Sabés, Marito?
เราจะไม่บูบี้ตัวเองนะทุกคนนะ
Esto no me lo pierdo ni loco. Un privilegio estar con todos esta noche.
เออกรรมการภาคยังวะ เปิดอีกหน่อยเปิดอีกหน่อย
Kempes.
เออ เป็ดตัวว่า
El ritmo de la pelota.
เออ นวดต้มเป็ดเนาะ
Tensión en lo que será un choque de fuerzas deportivas.
นี่ใจเย็น
Liverpool enfrenta al Arsenal.
เออ
Y no me cabe duda, Fernando, que estos dos equipos lo van a dar todo para dar un buen espectáculo.
อ่ะ ไป
Hakan Çalhanoğlu.
สวยเจอ
Aubameyang.
โอบาเมยอง
Kai Havertz.
เออทิมบู
Kai Havertz. Aubameyang.
เฮ้ย
Se viene Kai Havertz y atento que hay compañía.
เฮ้ย จะต่ำกันไหม สวย
Granit Xhaka.
ยิงโอ้ย บ่ได้บ่ได้บ่ได้
Mano firme para contenerla.
อืม
Baggio que toma control. Eusebio es quien la tiene.
เออผู้ใดขึ้นเรียนเรื่องไหน
Atento que se viene.
เฮ้ยอื้อหือผมไม่ได้งุนงิด
Así se pone.
ไม่ได้งุนงิด
El marcador.
บ่ได้งุนงิดนะ
Ahora el Arsenal necesita empatarlo con el tiempo que queda.
เอาไหมเอาไหมโอ้ยนักกีฬาขาอ่อนนี่
Xhaka.
เชกะ
Balón para Aubameyang.
โอบาเมยอง
Aubameyang con la pelota.
โอบาเมยองเฮ้ย
Con la pelota Havertz.
เอาแวด
Aubameyang. Steven Berghuis.
อุ้ย เราตัดบอลไว้แค่นี้
Con el balón.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบักนี้อีกแล้วบักนี้อีกแล้วใจเย็นหัวหน้าหัวหน้าใจเย็นเอ้ยบ่ได้ดอกหำบ่ง่ายคือเจ้าคิดดอกเนี่ยบัดตีไปทั่วทีทั่วแดนเนาะโอ้ยว่าบ่ง่ายก็ได้
La redonda con Peter Cech. Vinicius Junior.
เอาไหมเอาไหมนี่วันนี้ซิอูดบ่แข็งเหรอวะ
Pelota desviada por el costado.
ตัวมันแข็งมากเลยทุกคน ตัวมันแข็งคือตัวเขาอ่อนว่ะ
Vinicius.
แต่มันเบาได้มันก็จีบอกนะ
Ramírez.
ไม่ได้เกี่ยวกับตัวหรอกพี่ เกี่ยวกับคนเล่น ถูกต้องแล้ว ค่ะ
Ha perdido Liverpool. 2 minutos le están añadiendo al compromiso.
ไอ้เนี่ยเดียวโอ้ยคือบ่ตอกบ่ตอกไข่แดงวะมึงอันนี้แม่ตายแล้วอุตส่าห์ตอกไข่แดงแม่อุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
Mitad de marcha ya se mueven los corazones de los Gunners.
Saca.
Arranca ya el intento del Arsenal por empatar.
สกะมาเจริญกู
Joan Capdevila.
โอ้ยชื่อว่าช่วงบอลไม่สู
David Ginola.
Ginola.
เออ
Recuperan los Gunners.
ส่งแฮงๆนี่เป็นฉันละ ต่อใคร บ่ได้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  เฮ้ยใจเย็นจาน
No es necesario decirlo, pero ese es Eusebio.
เอ อไป ตีเสมอให้ได้ลูก ลูกพ่อ
De aquí en más 30 minutos le queda al partido.
ไม่ชนะไม่ต้องเรียกพ่อ
La pelota que tiene Liverpool ahora.
จบเกมใครลูกมึงวะที เฮ้ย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  ใจเย็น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 
Rápido para el otro equipo.
ไปแล้วสวย ต่อใคร ยิงโอ้โห เซฟไปเลย เกินไป
Preciso, con manos como tenaza pie
เกินไปวะนะ หมู
Buen despeje para quitarse de encima el peligro.
ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยบ่ได้ดอกครับ ได้ลูกเดียวหั่นละ เดี๋ยวลูกที่สองก็ตามมา
Roberto Carlos.
วิซิวุฒวิซิวุฒ
Vaya momento que vive el estadio, Mario. Las gradas no paran de saltar. Lo que le queda al encuentro se puede traducir todavía en mucha ilusión para los hinchas locales. Este partido lo pueden sacar. ¡Ojo que la clava!
เออสวย
Señoras y señores, termina el ataque.
ไป
Estamos en el 86-4 para que nos digan cuánto le suman.
นี่คือที่บ่ได้อัพ
Ahí la tiene Baggio. No es necesario decirlo, pero
โอ้แพ้ได้นี่แพ้ 1-0 นี่
Y se termina nomás el partido.
ตายแล้ วแพ้อีหลี
Lamentable presentación del Arsenal.
ตายแล้ว
Me parece que este equipo va a tener que seguir trabajando en lo que es la parte defensiva,
บ่น่า เล่น บ่น่าลงแรง
porque cada vez lo vemos un poquito más flojo, ¿eh?
ยังยัง
Y no puede ser.
เออแจ๋ว เอ้าของใจว่ะดูตาดู จาก 900,000 น่ะตกลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเหลือ 800,000 808,000เอา คิดเบิ่ง คิดดูทุกคนคิดดู
Aquí estamos y será bueno lo de hoy. Hoy tenemos fútbol y del mejor que pueden encontrar. En la cabina, como siempre, con Mario Kempes, soy Fernando Palomo.
โอ้ย 4-1-2-1-2 นี่คนก็เล่นหลายดิ
Este encuentro tiene un potencial enorme y puede ser espectacular. El Manchester City contra el Arsenal.
ไอ้เรา ก็เล่น 4-2-2 เลยสิ
Bueno, Fernando, otra vez juntos, esperando que estos equipos nos regalen hoy un lindo espectáculo de fútbol.
4-2-2-2 อ่ะ 4-2-2-2 อ่ะ ใจแล้ว เราต้องค่อยๆเล่นนะทุกคนนะ
Buena la intercepción de Van Dijk.
ทุกคนต้องฟัง โอ้
Balón que se escapa por la banda, es el City el que tiene un saque de manos.
เบิด เลย กล้าจะ บอกอะไรว่าแนมไตแต่กล้องเหมือนกัน แนมตายในกล้อง <laughs> มีสั่นตัว บ่มีสมาธิเลยเห็นบ่
Ahí tiene la pelota Owen. Se les olvidó sostener
ไปเบิ่งตายบ่กล้อง ใหม่ๆ ก็อย่างนี้แหละน้อง ว่าติ
Kai Havertz.
ไค ฮาแวร์ตซ์
Xhaka. Aubameyang.
เอ้ย โอ้ มันสไลด์ถึกเสีย
Raspadori.
เออ
La pelota se va y va a haber córner.
มันต้องคือดิ มันต้องคือดิ มันแพ้จั่งใด เบิดมื้อเบิดเว็นมันสิสะกดคำว่าแพ้อยู่บ่
Ahora tiene la pelota y ahora viene lo bueno.
บ่เล่น บ่เล่นอิหยังเลย เอ็นเคเทียนี่
Jordan Henderson.
สวย
Frimpong la tiene. Una pelota demasiado fácil.
ประตูน้ำเฮาก็ยังโอเคอยู่ นี่
Imperdonable lo que acaba de hacer esta chica.
ตายแล้ว เป็นจั่งซั้นเขาก็ยิงคอแล้วครับ
Steven Berghuis.
ต่อไกลไปแล้ว โอบาเมย็อง ยิงลูกนี้ โอ้โห นิ่มๆ มาครับ ตาบังหันทำไมเป็นจั่งซี้วะ โก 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 เออ ไอ้ 1-0 แล้ว 1-0 แล้ว
Partido 1 a 0.
เฮ้ย
Manu Petit. Ese es Owen.
เอ้ย รู้สึกเคียงๆ กล้องจั่งใดบ่รู้อะ
Varela. Desde ahí no falla.
เอ้ย เอ้ย สวย เออ ไปดีครับ สวนไปดีครับ ไปแม่
Ya nos acercamos al cierre de la primera mitad. El equipo visitante, Marito, lleva
ไปแม่ เอ็นเคเทีย
una ligera ventaja, pero esto aún no se acaba.
เฮ้ย
Hay que tener en cuenta, Fernando, que es un resultado que
เฮ้ย มันหลุด มันหลุด มันหลุด
Está definido el partido.
มันหลุดคือเฮาเลยวะ
El espacio que hay para no cometer error
ฮาแวร์ตซ์ สวย
es muy poquito y una distracción
นี่ อุ้ย
en este fútbol de hoy te puede dar un disgusto.
แน่ นั่น
Le están sumando 120 segundos al partido.
บ่ได้ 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 บ่ได้
El silbato que nos dice que el primer tiempo se termina.
ตีไปทั่วทีปทั่วแดน แนวใดบ่เคยซ้อมก็ไปหาเฮ็ด เฮ้ย นักเตะนี่
Se viene ya el segundo tiempo del partido, intentando, luchando para ampliar la diferencia.
บ่ทันเห็นแววเอ็นเคเทียอยู่เด้นี่
Jurrien Timber. Aubameyang.
โอบาเมยอง
Ahí le llega el apoyo.
สับไกลลูกนี้ โอ้ย บ่ได้ลุ้นหยัง
Lo intentó, que es lo importante, pero mirá dónde salió.
แต่ละตรงกูยิงบ่คมดอก แต่ว่าอยากลองยิงเบิ่งซื่อ
Dimarco. Petit. Raspadori.
เอ้ย สวย
Qué buena recuperación de Çalhanoğlu.
ไป เยี่ยม
Aubameyang.
นี่ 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 แม่งส่งท่าพิสดารอีกแล้ว ท่านี้แหละ กูถืกยิงหลายลูกแล้วนี่
Media hora al compromiso.
ประตูแม่งก็บ่แล่นออกไปเอาบอล โอ้โห สะใจจริงๆ เฮ้ย ขนลุกเว้ย
Jurrien Timber.
ไป ฮาแวร์ตซ์ โอ้โห บ่เล่นสเต็ป
Qué bien que entró. Pelota del City.
เป็นหยังวะ ตายแล้ว ตายแล้ว ผมไม่ได้หงุดหงิด
Aubameyang.
เออ มึงส่งบอลทั้งทีแหละ เออ ไปโยนเปตองไว้ไป
Ese es Michael Owen.
เออ ไล่นักฟุตบอลไปโยนเปตองแล้วทุกคน
Hasta ahí llegó la jugada.
เออ ไปนะแม่ โอบาต่อใคร ไปแล้ว ลูกเป็นธง ยิงอีกลูก โอ้โห ยิงอีกลูก โอ้โห
Gran oportunidad para ampliar la brecha.
เกินไป
Eso es lo que tiene por delante el Arsenal.
เกินไป เกินไป
Tenemos cambio en el City.
โอ้โห โอ้โห ไค ฮาแวร์ตซ์ โกล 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 มันต้องเป็นตั๊ว นักเตะอาร์เซนอลมันเป็นจั่งซี้ เออ เฮาก็บ่ได้เข้าข้างนักเตะเท่านั้นเด้ แต่มันเป็นจั่งซี้ไง นี่ บ่ล่ะ
Raspadori.
เฮาสิไปเข้าข้างทีมใดทีมหนึ่งบ่ได้เด้ การที่เฮาเป็นคนเมืองบอล
Por jugar, escucharon, 10 minutos.
เฮ้ย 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 โอ้โห
Ha regalado la pelota a los Gunners.
ตายแล้ว เฮ้ย บ่ได้ดอก
John Capdevila.
นี่ โอ้ ไปต่อขาบ่หำ
Ferenc Puskás. Ahí tiene la
เจ้าฝาส้วมมาต่อเฮ็ดเป็นปีกขาตีนดีกว่า
Se les acaba de ir una ocasión
เดี๋ยวฝาส้วมมา
para acercarse en el marcador.
La verdad que estuvieron bien cerquita de lograrlo, pero esa pelota no quiso entrar.
ใหญ่ๆพอบ่ตีน เฮ้ย เนี่ย
Buena recuperación, ahora lo podrán aprovechar.
สวย
Se terminó, se terminó el partido.
Go, go, go.
Victoria del Arsenal.
เออ เอา สกิปไปครับ เออ
El alivio
สวัสดีครับเพื่อน เราก็เพิ่งชนะนายนี่แหละ
Tardó un poquito en caer, pero al final llegó la tranquilidad.
เอ๊ะ นะ ไปเบิ่งนักเตะเซตนี้เลยนะ จำเซตนี้ไว้ แล้วก็อย่าไปซื้อ <laughs> อ๋อ มันเล่นดีอยู่ มันเล่นดีอยู่ เพียงแต่ว่าคนเล่นน่ะมันเล่นไม่เก่งแค่นั้นเองนะทุกคน มันก็อารมณ์ดีเลย มันเล่นดีอยู่นะทุกคนนะ ลองไปเล่นดูนะ 4222 นะ ถ้าใครอยากเล่น ลองกดไปเล่นดูเลยนะ เป็นแผนหน้าคู่นะ เป็นแผนหน้าคู่ แล้วก็เกมรุกก็โอเคนะ สวนเร็วได้นะ สวนเร็วได้นะ เป็นสวนเร็วได้ทุกแผนล่ะ มันอยู่ที่เฮาสิสวนเร็วหรือสวนช้าแค่นั้นล่ะ เออ ก็ลองเอาไปเล่นเบิ่งนะ สุดท้ายนี้ก็ขอมองกล้องอีกจักหน่อยก่อน <laughs> ผมหล่อบ่ครับ <laughs> เอา ก็จบเพียงเท่านี้แหละครับ ก็ขอบคุณครับ ยิ้มหวานๆ